เรามาเริ่มทำน้องเค้กกันเลยค่ะ
ทำไมถึงไม่อยากกลับ
หนูอยากเป็นดารา
ถ้าอยากเป็นดาราต้องทำยังไง
ตั้งใจ ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVaFamily
เราจะมาซ้อมบทกันนะคะอ่ะเริ่มเลยค่ะ one two three
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนน้องเอวาค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
นมค่ะ เริ่มจากเทไข่ไก่ลงไปก่อน แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนน้องเอวาค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
นมค่ะ เริ่มจากเทไข่ไก่ลงไปก่อน แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
ไม่มีทรายค่ะ
สวัสดีเอ่ย สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนน้องเอวาค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
นมค่ะ เริ่มจากเทไข่ไก่ลงไปก่อน แล้วตามด้วยน้ำตาลค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบ ยี่สิบห้าถึงสาม
เอา one two
ขอหัวเราะ ขอหัวเราะให้จบก่อน
one two three
อย่าเพิ่ง
เริ่ม
ขอหัวเราะให้จบก่อน
พากลับบ้านกัน
ไม่เอา
ทำไมถึงไม่อยากกลับ
หนูอยากเป็นดารา
ถ้าอยากเป็นดาราต้องทำยังไง
ตั้งใจ
ตั้งใจทำอะไรคะ
ตั้งใจพูด
ใช่ แล้วทำไมทำไมไม่ตั้งใจท่องบทล่ะคะ
หนูอยากเป็นดารา
ถ้าอยากเป็นก็ตั้งใจท่องสิ เล่นแต่ iPad มันจะได้หรอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องเอวาค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
นมค่ะ เริ่มจากเทไข่ไก่ลงไปก่อน แล้วตามด้วยน้ำตาลค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จำได้หรือยังคะ
แล้วค่ะ
ต้องฝึกท่องเข้าใจไหมคะ
ค่ะ พรุ่งนี้หนูก็จะไม่เล่น iPad มากค่ะ
เก่งมาก ถ้าเด็กเล่นเยอะๆจะเป็นยังไงคะ
ถ้าเด็กเล่นเยอะๆค่ะ ก็จะไม่มีสมาธิไว้ท่องบทค่ะ
เพราะฉะนั้นเอวาต้อง
ตั้งใจ แล้วก็ไม่ดู iPad มาก เดี๋ยวสมองเสื่อมนะคะ
เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้น้องเอวาจะไปไหนคะ
จะไปเฮ็ดงานค่ะ
ไปแคสงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว สู้ๆนะคะ
ค่ะ
รายการอะไรคะ
รายการ
Kiddy Time ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงสตูแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาทำอะไรรอครับตอนนี้
เล่น
เล่นเหรอ
อยากเล่นตรงนู้น
เล่นตรงไหน
นู่น
ไหนเดินไปที่เดินไปสิ เอวาจะออกกำลังกายเหรอ ปั้นถึงไหม
ไม่ถึง มันอยากไป เล่นแต่นะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลย แต่จะแคสให้ผ่านนะคะ เป็นดาราตัวน้อย เอวาแต่ก่อนเราจะเข้าไปแหละ เอวาต้องฝึกท่องบทก่อนนะ
โอเคค่ะ
โอเคไหนลองฝึกนะ เอาหนึ่งสอง action
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนน้องเอวาค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
นมค่ะ เริ่มจากเทไข่ไก่ลงไปก่อน แล้วตามด้วยน้ำตาลค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว
บ๊ายบา
ว้าว
ย
พร้อมยัง
พอแล้วค่ะ
ใกล้ถึงเวลาแล้ว สู้ๆ
A few moments later.
ว้าว เสร็จแล้ว
ทุกคนยืนในท่าพร้อมค่ะ มองที่กล้องค่ะ แล้วยิ้มที่กล้องนะ โทษค่ะ ยกเว้นเอวาค่ะ
ครับ
เอวามองที่นี่ค่ะ พร้อมหนึ่งสองสาม
ไข่ไก่ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปจัสมินค่ะ มองที่กล้องนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูนับหนึ่งสองสามค่อยพูดนะ เรามาเริ่มทำเนื้อเค้กกันค่ะ
เรามาเริ่มทำเนื้อเค้กกันเลยค่ะ
โอเคครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เริ่มจากเทไข่ไก่ลงไปก่อน และตามด้วยน้ำตาลค่ะ
อ่ะค่อยๆไข่ไก่ลูกจัสมินค่ะถึงไหมเอาไข่ไก่อ่า
เทลงไปเลย
เทลงไป อ่ะใครเสร็จแล้วก็วางนะคะ อ่ะใครใส่ไข่ไก่แล้วเอาน้ำตาลค่ะเห็นน้ำตาลไหมลูก
จัสมินเทไข่ไก่ลงไป
ไข่ค่ะ อ่านะ
อ่ะเดี๋ยวรอจัสมินอ่ะแป๊บนึงลูกรอจัสมินก่อนนะคะ
เทลงไปเลย เทเลย
รอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึง
เทลงไปเลย
เทลงไปเลยลูกคนเก่งบอกเพื่อนเนาะช่วยเพื่อนได้ค่ะเป็นโนจ๋าน้องเอวาช่วยเพื่อนได้
ช่วยกันใหญ่เลยครับ
โอเคช่วยเก่งมากอ่ะช่วยเพื่อนค่ะอ่ะต่อไปหยิบน้ำตาลค่ะน้ำตาล
เอวาบอกบอกจัสมินหน่อยอะไร
อ่าเทลงไปลูกเท
ตอนเทยิ้มด้วยมองมอง
แล้วก็มอง
แล้วก็ยิ้ม มองที่ถ้วยแล้วก็ยิ้มทุกคนเลยนะคะ โอเคยิ้มเลยค่ะ แล้วก็มองที่ถ้วยแล้วก็ถ้วยวาง
ดีมาก
เราจะเราอย่าวางบนโต๊ะนะลูก ที่ตีไข่เราจะไม่วางบนโต๊ะนะคะ
เปียโนก็ได้นะ อ่ะเอวาพร้อมค่ะมองกล้องนี้ค่ะยิ้มหนึ่งสองสาม
จากนั้นนำเข้าเตาอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ
โอเค
ยืนตรงหน้าพร้อม ยิ้ม มองกล้อง พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเค โอเคครับครับครับ
เด็กๆคะ